สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดีแฟนเพจมิ้มล้อเหล็กครับ คลิปนี้ก็ย้ายมาบ่อเก่าอีกแล้วครับ <laughs> งานทอยนี้เสร็จเรียบร้อยครับ ก็เลยย้ายมาเก็บงาน พอดีงานทอยนี่เจ้าของรีบครับ จะกลับกรุงเทพก็เลยต้องรีบไปทำทางนู้นก่อน ก็เลยย้ายมาเก็บบ่อนี้ครับ ตอนแรกนี่นึกว่าจะเป็นบ่อปากงานปากบ่องานสุดท้ายของปีนะครับ แต่ไม่ใช่ครับ เป็นบ่อนี้ครับ เป็นงานสุดท้ายของปี นายหน้าบอกว่าขออีกสักหน่อยค่อยหยุด <laughs> จัดไปครับ เพราะว่ามันอยู่ใกล้กันครับ มันไม่ไกลกัน ย้ายไม่ถึง500 เมตรครับ เอาไปรุ่นโอ้
ครับผมสวัสดีครับ
เอามาไงนี่
มากับเสียนิดครับ
บอไม่ได้ไปไหนบอ
ไม่ได้ไปไหนเลยครับ
โอ้นึกว่าพระเอก MV มาจากไหนมานั่งขอบบ่อเอ็งระวังตกไปเด้อวัยรุ่นกัมพูชาครับโอ้โหมาเยี่ยมมาเยียนทีมงานครับนี่ หายหน้าหายตาครับ ปกติเขาจะอยู่ทีมงานโทนหนึ่งนะ วันนี้นี่เขามาเยี่ยมทีมงานหกล้อดำกรีนครับ มาถึงก็ได้งานเลยครับ ต้องให้ขึ้นยกสายไฟให้ ใช้ง่ายครับไอ้วัยรุ่น
ก่อนปีใหม่เดี๋ยวผมจะล้างรถ
ใช่ไหมพรุ่งนี้ว่างไหม
ว่างครับ ไปรับแต่เช้าเลยเด้อ
เฮ้ยพรุ่งนี้น่าจะสายๆนั่นแหละ ถ้าเก็บงานวันนี้ไม่เสร็จก็ พรุ่งนี้น่าครึ่งวันก็เรียบร้อย ครึ่งวันช่วงบ่ายก็ล้างรถแล้วก็จอด เจอกันอีกทีก็นู่นแหละครับ วันที่3นู่นแหละ
เออ
อู้ช่างโยดีเซลครับลั่น
รถคันนี้ไปไม่ติดรถติด
เนาะคนอื่นไปสบายๆเลยเนาะ
อะไรหรอก
เออเอ็งขึ้นไปอบรมหน่อยดิเฮ้ยบุรีหกหมดแล้ว ซื้อมาป่ะ
ซื้อมาครับ
โอ้นึกว่าขอเข้ามา <laughs> หยอกหยอกหยอกจะกลับกับใครนี่กลับกับเซนิดป่ะ
เดี๋ยวค่อยกลับก็ได้
ใช่ไหม
ยังไม่กลับง่ายหรอกครับ
อ๋อ
กลับไปก็ไม่มีอะไรครับ
โอ้วัยรุ่นแต่งตัวสุดจัดครับนี่ Dump Truck Thailand <laughs> ไอ้ยา สับสามแล้วครับ <laughs> โทษหนึ่งจอดยัง
จอดแล้วครับ
จอดแล้ว
ครับ
รถใหม่สวยไหม
สวยอยู่
ยังไม่ได้ไปเห็นเลย
ผมไปเห็นแล้ว
นี่ที่ไหน
คนไปลองเยอะแล้ว
ลองที่บ้านนะ
นั่นแหละลองอยู่ที่บ้านนั่นแหละ
หืม
ที่ไกลไหมครับ
ไม่ไกล เดี๋ยวก็มาแล้ว เองทำท่าโดดลงไปดิ ไม่โดดลงไปเลยอะ กล้าไหม
ขาหัก
หักไหม
หักไม่เหลือ
จ้าง500
จ้าง500กระโดดลงไปนะกระโดดลงไปแบบนี้เลยนะ
นั่นแหละ โดดเลยอ่ะไม่ต้องทะลุไปอ่ะ
ไม่ต้องกลิ้งลงไปใช่ไหม
ไม่ต้องสไลด์ไม่ต้องกิ้งอ่ะโดดเลยอ่ะกล้าไหม
โดดเลย
500 กีบอ่ะ
นี่500 กีบพอดีแหละขาผม หักแล้ว <laughs> ขาหักพอดีเลย
<laughs>
เดี๋ยวไม่มีคนเป็นดารา YouTube ให้เรียบร้อยเลยแล้ว
ใช่ไหม โอ้เรียบร้อยเลย
พักตัวยาวครับ
ปิดตำนานวัยรุ่นกัมพูชา
2 ปี ปิดตำนานเลย
โดดสระคอหักตาย
ขาหัก
โอ้ขาหักป่ะ
ขาหัก
โอ้นึกว่าคอหักตาย
คอไม่หักหรอกขานี่แหละหัก
<laughs>
<laughs>
งานทอย200เที่ยวครับใช้เวลา1 วัน กับอีกครึ่งวันครับจบ สุดจัดครับอาจารย์ก๊อฟจัดให้ <laughs> เสียเวลากับขี้ตมครับขี้ตมเยอะมากเลยสระเก่า
นี่ใช่ไหม
ปกติถ้าเป็นสระใหม่นี่จะย่นเวลา ขึ้นมากว่านี้อีกครับ นี่เป็นสระเก่าแล้วก็ขี้ตมต้องไปกวาดลงไปกวาดขี้ตมก็จะยากหน่อยครับ แต่เดี๋ยวนี้เลือกงานไม่ได้ครับอันไหนพอทำพอมีกำไรนิดหน่อยก็ต้องทำนะครับ งานหายาก
นี่ใครนอนบ่อครับ
เสียแซม
แรมนอน
ครับ เสียแซมกับจานก๊อฟ พี่ก็นอน อยากจะมานอนเป็นเพื่อนไหมล่ะ
ก็นอนเป็นเพื่อนก็ดีแล้ว
นี่
นอนเลยเหรอ
เออ
มันมีที่นอนไหมน่ะ
มันไม่มี มีแต่นอนในโคลนนี่แหละ
นั่นแหละ มันไม่มีที่นอนหนอ
นอนในโคลนได้ไหม เขาว่ามันอุ่นดีเลย
ได้ผมนอนได้หมดอ่ะตามสระตามดินตามทรายผมนอนได้หมดอ่ะ
ไม่รู้นี่
อินดี้ไง
อินดี้ใช่ไหม
ครับ ทำงานแบบนี้อ่ะ เหมือนกันกับทำงานก่อสร้างแล้ว
ใช่ไหม
นอนกลางดินกินกลางทรายนั่นแหละ
โอ้โหสุดจัดวัยรุ่น
เหมือนกันครับ
โอ้ยเองนี่สู้ชีวิตแต่ว่า
ไม่มีใครรวยมาแต่เกิดหรอ
นี่
ครับ ต้องทำงานแบบนี้แหละ
เนาะ
ครับ
มีงานก็มีเงินป่ะ
ใช่มีงานก็เหมือนมีเงิน ถ้าไม่มีงานก็ไม่มีเงินครับ
เออมีเหตุผล ลูกพี่เองไปไหนละเมื่อกี้
ไม่รู้เห็นบอกว่าพา พี่น้ำฝนไปซื้อมาม่าหายเงียบเลย
หายเลย
ครับ
วิ่ง3คันครับก็จะรอนิดนึงครับ แต่ถ้าหลังปีใหม่ก็น่าจะมาอีก2คันก็น่าจะได้5คันก็ น่าจะไวขึ้นครับงาน แต่ถ้า 3 คันนี่จะช้านิดนึง
โอ้ย บิ๊กตู
ช้าตรงที่รอครับรอ ยังไม่ลงตัวครับหลังปีใหม่น่าจะโอเคครับ น่าจะเป็นทีมเวิร์กที่ดีกว่านี้ครับเพราะว่า ถ้าเรารับมาตอนนี้ก็ต้องหยุดปีใหม่แล้วครับก็เลยตัดสินใจรอหลังปีใหม่ครับค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ตอนนี้วิ่งกัน3คันไปก่อนครับ ตรงนี้ให้เอา slope ยาวไปเลยครับแต่ตรงนั้นนี่ให้เว้นไว้ <laughs> บอกว่ากลัวพัง แต่แรกไม่สั่งไม่บอกนะครับมาบอกตอนหลังแล้ว แซกผมเซอร์ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ